สวัสดีครับ แอลนูแฟนเพจ มื้อนี้ครับมื้อนี้มาชี้เป้ารถขนเงินขนทองเข้าบ้านครับ เป็นรถสร้างอาชีพ ราคาแบบ <laughs> เบาหวิวครับ ถูกก็เว็บมือสองถือก็มอเตอร์ไซค์มือสองอีก <laughs> เอามื้อนี้ครับมื้อนี้มีรถจ้านาไส้ราคามิตรภาพครับ มาฝากมาตอนท่านผู้ชมได้พิจารณากันนะครับมื้อนี้กับรถกระบะสร้างอาชีพ รถกระบะหาเงิน เอาตามเบิ้งครับผม นี่นี่นี่ครับนี่ เมื่อนี้มาพอกับบอใบไม้งองูสามหกสองหกขอนแก่น นี่ เป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับที่ช่องแอลนูแฟนเพจผู้ชมได้พิจารณากันสำหรับรถขนเงินขนทองอีกคันหนึ่งเนาะเป็นราคาที่ว่านาอ่านาครบมาก ราคาสุดประหยัดเลย มาเริ่มต้นกันเมื่อนี้อยู่ที่ราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขายตามสภาพ นี่มีเล่มพร้อมนะครับเล่มเล่มชุดโอนครบภาษีเพิ่งขาดสามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกแปดนะครับ ขาดประมาณเดือนหนึ่งเลย ขาดเดือนหนึ่งครับ นี่เอาเบิ้งรอบนอกสะก่อนครับภาพเบิ้งโดยรอบสะก่อนว่ารถราคา สองหมื่นเก้าพัน นี่ ท่านจะได้รถแบบไหนครับ นี่ด้านหน้าฝาประตูเพิ่นนี่ครับมีตำหนินะครับ แต่ว่าถ้าเทียบแล้วนี่แลนเร็วก็รถอีแตนครับ <laughs> แลนเร็วก็รถอีแตนนี่อันนี้ไฟเลี้ยวไฟลีออกครบนะครับ นี่ซุ่มล้อแห่งๆกันเลย เบิ้งคัดซี่ครับท่านผู้ชม นี่สาดให้เบิ้งก่อน คัดซี่สวยนะครับ คัดซี่สวยมากครับนี่เป็นนี่ครับ กระบะก็เป็นกระบะบรรทุก แต่ว่าตำหนินี่ให้เห็นตามนี่นะครับตำหนิเบิ้งกันเลยครับตามนี่เลยครับสภาพ สองหมื่นเก้าพัน บาท ประตูมีสุดภายในมีสอด เป็นเรื่องปกติครับผม นี่เปิดประตูมาครับใต้เบาะสอดนะครับ นี่เอาท่านผู้ชมสนใจท่านที่มองหารถ เอาไปขนเงินขนทองไปขนอ้อยขนมัน ไปขนไม้ยูคานี่นะครับ กันฝนได้นะครับ ไปขนขี้หยอกขี้ยางรถคันนี้ครับนี่เป็นอีกหนึ่งคันหนึ่งทางเลือกสำหรับท่านที่มองหารถไปใส่งานลุยๆ ราคา สองหมื่นเก้าพัน ครับนี่ถือก็มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างอีกครับนี่ <laughs> เอาช่วงล่างเพิ่นครับคัดซี่สวยมากบ่เคยผ่านการดามการเดิมมาแม้แต่นิดหน่อยครับนี่ช่วงล่างครับนี่แล้วกระบะก็เป็นกระบะเปิดสามด้านกระบะบรรทุกเปิดสามด้านนะครับนี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งใกล้ๆชมกันรอบๆขั้นก่อนนี่กระบะนี่ได้ลงเล่มเรียบร้อยนะครับกระบะลงเล่มเรียบร้อยเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ครับเปิดได้สามด้านนะครับกระบะอาจจะมีซอดอ่าเห็นเป็นสนิมเห็นเป็นซอดอยู่เป็นหม่องบ้างครับแต่ว่าโดยรวมแล้วสวยนะครับกระบะน่าใช้นี่ครับช่วงล่างเพิ่นมีทั้งตัวลากรถพร้อมครับนี่นี่ล้ออะไรก็มี แหนบเสริมมาเรียบร้อยครับนี่เอาท่านผู้ชมท่านที่สนใจที่หารถเอาไปลุยๆไปขนอ้อยขนมันไปขนยางพาราไปขนไม้ยูคานี่ครับเป็นรถทำเงินสร้างอาชีพได้เลยลุยๆครับบ่ต้องขูดเสื้อบ่ต้องย่านบ่ต้องโดนสีถลอกสีขูดนี่นะครับด้านขวามือฟังโซเฟอร์นี่ครับนี่เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับติดเครื่องให้พร้อมรถคันนี้ครับเป็นสภาพขายตามสภาพเด้อเอาซองเบิ่งก่อนครับนี่บ่ทันได้ล้างครับได้มายังบ่ทันได้ขัดสีสวีวันบ่ทันได้ฉีดน้ำออกนี่สำหรับท่านที่เอาไปเฮ็ดรถดำ คันนี้ก็เหมาะอีกคันนะครับเบรกดีเบรกเปลี่ยนใหม่นะครับนี่มาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาเดี๋ยวเปิดเบิ่งของเครื่องกันสักก่อนครับเบาะก็ขาดนะครับนี่ครับด้านผู้ขับนี่ด้านโซเฟอร์เบาะขาดนะครับอ่าแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่า แล่นเร็วก็รถอีแตนนะ <laughs> ครับนี่ด้านประตูบ่เคยโดนมานะครับเดิมๆอ่าให้ท่านผู้ชมพิจารณาประตูปิดกึบๆกันแดดกันฝนกันลมได้ครับ นี่ครับนี่เอาชมเบิ่งก่อนครับนี่ชมเบิ่งก่อนสำหรับท่านที่เล็งแล้วก็มองหารถกระบะหัวเดียวรถกระบะเอาไปลุยๆครับไปใส่งานแบบบ่ทนุถนอมไปขนเงินขนทองเข้าบ้าน นี่ <coughs> นี่คือเครื่องครับ ครับนี่สิ่งที่เปลี่ยนไม่ให้ครับนี่เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องให้ท่านผู้ชมพิจารณากันเบิ่งครับนี่ห้องเครื่องเด้อเอาขออนุญาตครับติด นี่ให้เบิ่งก่อน <laughs> นี่ ครับนี่ขออนุญาตคำเนาะครับนี่ สำหรับท่านที่เร่งหามองหารถใส่งานเอาติดเครื่องฟังเสียงจักหน่อยครับนี่ขายตามสภาพนะครับ ขายตามสภาพครับนี่ ครับ ก่อนอื่นเผาหัวนิดนึงครับมานี่ก็ติด นั่นครับ ฟังเสียงนิดนึง นี่ เสียงเพิ่นนะครับ เครื่องก็มีไอเล็กน้อย <laughs> น้ำครับเป็นไงดันไหม โอ้ ครับนี่ นี่นะครับน้ำ ผมดงแดงดงแดงอยู่นี่ครับ น้ำไม่ดัน เครื่องก็ธรรมดาครับ เครื่องยนต์ธรรมดา อันนี้สภาพตาขายตามสภาพเลยเด้อ สภาพนี่ไปเลยครับ มีไอมีควันบ่ ได้ล่ะมองวัด อันนี้มันล้นต้น นะ ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนหมอพักน้ำเพิ่นครับ ไม่ได้ถอดออก นี่ ไอไหม เอา มีควันอยู่นะครับมีไออยู่นะครับ แสดงว่าเครื่องเพิ่นแก่ก็หลวมแน่ธรรมดานะครับรถผ่านการใช้งานมาแล้ว สำหรับท่านที่ หารถไปใช้งาน รถกระบะคันสวยๆสภาพน่าลุยๆ ท่านนี้อีกท่านหนึ่งครับในราคาเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทมีเล่มมีชุดโอนภาษีให้ภาษีเพิ่งขาดเดือนปีหกแปดนะครับ ฝากให้ท่านผู้ชมพิจารณาหารถคันสภาพที่ว่าเอาไปแก้หนักๆได้แลนเร็วๆได้ ไม่ใส่งานนะครับนี่สำหรับรถกระบะ Mitsubishi แอล สองร้อย ไซโครนรถคันนี้เป็นรถปีสองห้าสามห้านะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเป็นรถหนาใส่อีกคันหนึ่งครับผมเดี๋ยวดับเครื่องก่อน ว่าก็รู้บ่ค่อยได้ยิน ดับเครื่องก่อนนี่ครับนี่ สตาร์ทบึ้มๆเลย สองหมื่นเก้าพัน ได้สภาพนี้ไปเลย นี่ครับเอามาแล้วอย่าลืมอย่าลืมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอลนูแฟนเพจสิหารถราคาถึกๆแบบเอื้อมถึงครับเอามาฝากมาตอนให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันเนี่ยฮอดมานี่ครับนี่สนใจรายละเอียดสอบถามกิ้งก้างตามเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอกันเลย ขอบคุณหลายๆครับสำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับ